สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ วันนี้ผมจิ๊กกะดู๋ ไปดูปูนา นักเล่นเกมอันดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลก กลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วกับเกม Resident Evil เจ็ด ตอนที่ห้านะฮะ ไปเราจะไปเอาตะเกียงกันใช่ไหม เดี๋ยวสำรวจของก่อน มีอะไรไปบ้าง เราต้องไปตามล่าตะเกียงนะครับ อันนี้โอเคมา สมบัติอยู่ข้างโถส้วม ที่มีบุหรี่วาง โอเค ไม่ใช้ลบเลย ประตูเปิดรอ โอเค เฮ้ย ประตูปิดเอง ผสมเลยดีกว่า อย่ารอช้า เอ้า ไปกินทำไมเนี่ย บอกให้ผสม อืม โอ้ ไม่ใช่ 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 ล็อกปิก ใช้เลย ไขมา มีอะไรข้างใน โอ้โห ไม่จำเป็นนะเนี่ย เราไม่มีกระสุนนะเนี่ย ถ้ามีเสียงอะไร รบกวนต้องขออภัยด้วยนะฮะ วันนี้เราไลฟ์สด ลงมาข้างล่างดีกว่า มา ดูดิ ประตูล็อก เสียงอะไรอ่ะ มันมีเสียงอะไรอ่ะ เหมือนเสียงพวกแมลงอ่ะ อย่าบอกนะว่ามีแมลงอยู่ในนี้อีกอ่ะ โถส้วมตรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่น่าจะใช่ เสียงอะไรอะ ตรงนี้ เข้าไม่ได้ อ่า มีกล่องให้เราเก็บ จัดมา บรรจุเชื้อเพลิง พร้อมลุย แต่ลูกซองเรามีนัดเดียวนี่แหละ กินเลยดีกว่า อย่าหาของ ไปดูดิเฮ้ย ตรงนี้ อือ เผาดีกว่าเผา เผาไปเลย หมดยัง เปิดได้โอเค เปิดแล้วประตูนี้ เอ้าตรงนี้ก็มีอีก เผาดิ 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 เผาไปเลย โอเคกระสุนลูกซอง เยี่ยมยอด จัดไปวัยรุ่น เออต้องไปทางนี้ใช่ไหม โอ้ยอุ้ย โอ้โหตกใจหมดเลยป้าโอ้โหแขนไม่ยาวขนาดนั้นป้าบ้าปะเนี่ยโผล่มาเนี่ยตกใจ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยทำไมป้าหน้าตางั้นอ่ะโอ้โหแขนไม่ยาวงั้นนะ โหป้า โหป้า อะไรวะเนี่ย หาของหาของ เก็บมา ตรงนี้มีอะไร เก็บมาให้หมดโอ้กระสุนลูกซองเยี่ยม อย่ามองข้างบน เอ้าโอ้ยบอกอย่ามองข้างบนอือหือมันกระโดดมาข้างบน อืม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  ป้าเฮ้ย โอ้โหเฮ้ยตะขาบลวงเต็มเลย เฮ้ย กระสุน เต็มอีก เฮ้ย เอ้าโอ้โหป้าทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ อือหือ อืมอืมอืมเฮ้ย ป้า เฮ้ยทำไมมันมันงอกงั้นน่ะป้า อืม จับลูกซองเลยดีกว่าอุ้ยป้าปีนกำแพงได้ เฮ้ย ไปไหนป้าเป็น Spider Girl หรือเนี่ยสไปเดอร์แมนนี่นะป้า อืม ดิ้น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 ซ้ำ ซ้ำ ซ้ำเฮ้ย ป่ากระโดดลงแล้วไปไปไป อือหือไม่โดน ปีนขึ้นมาไหมเนี่ย เฮ้ยมุดไปทางไหนวะตาม ป้าหาย ประตูถูกล็อก โหย ของเต็มอีก ป้าไปไหนวะเนี่ย เอ้าเผาไปเลย เก็บอะไรได้บ้างเนี่ยโอ้โห เก็บของไม่ได้เลยผสมอะไรได้บ้างเนี่ย อ้าวผสมยาไปก่อน เก็บอันนี้มา ผสมอะไรได้บ้าง อ่ะยังดี โอเค ไปไหนแล้วป้า ป้าจ๋าป้าอยู่ไหน ป้าอยู่ไหน ช่วยบอกผมทีเฮ้ยป้ามาอยู่นู่น อยู่นี่ไงป้า โอ้โห ป้าป้าเละหมดแล้วป้า เฮ้ยกระโดดได้ด้วยโอ้โห ซ้ำป้าไปเลย อือหือป้าวิ่งหนีป้าปีนข้างบน โอ้โห เฮ้ย จัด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  เฮ้ยอยู่บนอยู่บน อืม ปาดินแล้วขึ้นขึ้นขึ้นไปซ้ำขึ้นไปซ้ำ มาขึ้นมาซ้ำ เฮ้ย อืม เอากระสุนหมดโอ้โห เวรละเวรละกระสุนหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป้าอยู่ไหนวะเนี่ย ป้าไปไหนอะ เสียงอะไรอะ แมลง แมลงแมลงเผาดิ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 เออมามา มีแมลงมาอีก กระโดดลงปลาอยู่ข้างล่างไหม อะไรเนี่ย ฟัน กระสุนลูกซองเยี่ยม ไหนป้าป้าอยู่ไหน ป้าออกมาแน่จริงป้าออกมานี่ไงป้าอยู่นี่ ส่องก่อนอืม ส่องเลยขอเผาขอเผาขอเผา ขอเผาป้าหน่อยป้าขอเผาหน่อยเผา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 ป้าหน่อยโอ้ยโอ้โหป้ากระโดดตบอือหือ โอ้ย โอ้โหป้า ป้าเป็นสไปเดอร์แมนอืม อืมไม่โดนอืม อืม อืมยิงตูดป้า โอ้โห ป้าปีนหลังคาไปแล้วอืม เอ้ย เล็งไม่โดนป้าอยู่ไหน ไหนป้า ป้าอยู่นี่เหรอป้าอยู่นี่เหรออืม ป้ายิงอืมยิงป้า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 ขอเผาก่อนเฮ้ยมีดมาไหม หยิบผิด ขอเผาป้าป้าขอเผาตูด อืมเผาตูดป้าอืมป้าไปไหนป้าจะไปไหน ป้าไปไหนเอ้าป้าไปไหนแล้ว เฮ้ย ป้าไปไหนวะเนี่ย ป้าไม่ตายยากตายเย็นเงี้ย เฮ้ยผสมอะไรได้มั้งเนี่ย ผสม ผสมยาไปก่อนโอเค เก็บเก็บเก็บของเก็บของโอเคมีอะไรผสมได้ได้มั้งเฮ้ย แมลงบินเผา เผาไปเลย มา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  มามาป้าอยู่ไหนขอจัดการป้าหน่อย เฮ้ยเสียงข้างหลังเนี่ยเอาป้าอยู่ข้างหลังป้าเจอไฟป้าเจอไฟป้าเจอไฟนี่ไงไฟป้าเอาไป เอาไปป้าเผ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 าเฮ้ย ตายวะโอ้ยไหม้เลยโอเค เฮ้ยได้แล้วตะเกียง เยี่ยม โอ้โห อะไรเนี่ยกระสุนลูกซอง ทึ่งมาเจอ อะไรเนี่ย อ๋อ โอเคมีอะไรที่เรายังไม่ได้เก็บมั่ง ดูให้หมดก่อน มีอะไรบ้างที่เรายังไม่ได้เก็บ ตรงนี้เก็บหมดแล้วนะ วะ ตรงนี้ยังไม่ได้เก็บ ของเต็มอีก ผสมอะไรได้บ้างเนี่ย โอเคเอามาผสมอีก ต้องใช้เยอะใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนไปเผื่อต้องผสมอย่างอื่น มีอะไรให้เราเก็บอีกอ๋ออันนี้มา โอเคมีอะไรให้เก็บอีกไหม ตรงนี้มีไหม ไม่มี ประตูเปิดแล้ว โอเค ป่าตายแล้ว เราตะเกียงไปใส่ดีกว่า เอ๊ะ เฮ้ย อะไรอะ อ๋อที่ป้าทำรังไว้ใช่ไหมเนี่ย พอป้าตายมันก็จะ สลายไปด้วย โอเคไม่มีอะไรแล้วให้เก็บแล้วนะ ไป ปลดล็อก เรียบร้อยไป เราต้องเอาตะเกียงไปใส่ใช่ไหมก่อนอื่นเราขอไปเก็บของกันนะ ไป เอาของไปเก็บก่อน อะไรเก็บได้บ้างเนี่ย อันนี้ไม่ใช้เก็บไป อันนี้เก็บไปก่อน ยาเก็บไปขวดหนึ่งก่อน เอาไปเท่านี้แหละ เอาตะเกียงไปใส่ ไปข้างนี้ดีกว่าไว้ดี ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่อง สิบหก Gig Channel ด้วยนะฮะ จะมีคลิปเกม มาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ มาทางนี้เร็วกว่า แน่นอน คงไม่มีโผล่ไม้แล้วนะป้า ตายแล้วตายเลยนะป้า มาจะเผาให้ ตรงนี้มีอะไรเก็บไหมโอ้หญ้า สมุนไพร มีไหมไม่มีโอเค เข้าไป เฮ้ย เสียงอะไรวะ ดีซีรีส์ส่วนหัวและส่วนแขน เอาไปทำเซรุ่ม เฮ้ยเสียง เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงเป็นโดดัง ใครมากดอะ เป็นหุ่นนี้หรือเปล่า ไม่น่าจะใช่ มาอ่านก่อน ฉันได้ยินเสียง อยู่ในหู ตั้งแต่เด็กคนนั้นมา อย่างที่โซอี้พูด มันมีอะไรผิดปกติกับเด็กคนนั้น และผู้หญิงอีกคนที่เธอพามาวันที่สิบเอ็ดตุลา วันที่สิบห้าตุลา ฉันรู้สึกหลอน ฉันมองเห็นอะไร ก็ไม่รู้ฉันก็เลยไปหาหมอ ให้เขาเอ็กซเรย์ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ยี่สิบสามตุลาเด็กผู้หญิงคนนั้นให้รางวัลกับฉัน ตุลาวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ ฉันเอาของขวัญซ่อนไว้ ที่ห้อง ด้านหลังสุด ชั้นสอง ฉันคิดว่าคงไม่มีใครจะเจอมัน แขน ที่อยู่กับเด็กคือความเชื่อใจ แขนจะทำให้เรามีความสุขและถ้าใครขัดขวาง ความสุขผู้นั้นจะต้องจบชีวิตลง คืออะไรอะ ตุ๊กตาวูดู ในนี้ไม่มีอะไรแล้วไป เอาตะเกียงไปใส่ มีโผล่มาอีกไหมเนี่ย โผล่มายิงแรงเลยนะ มาตะเกียงมาใส่ เปิดได้ไหมโอเคเปิดได้ เฮ้ย ที่นี่ ห้อง จระเข้ อันนี้อะไรอะ ไม่มีอะไร มา เสียงอะไรวะ บอลกระเด้งมาได้ไงอะ ครอบครัวของฉันครอบครัวของฉัน เอเวอลิน รองเท้า ลูกบอลเด้งมาจากไหนอะ มีคนอยู่เหรอ อือหือตุ๊กตา เรือที่แตกหัก หมี เฮ้ยเชื้อรา ขึ้นที่ปากหุยลามที่ตัวเดี๋ยวติดเชื้อโรคอือหือ วางเลยดีกว่าไป ห้องนี้เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดำดำ ดำดำนี่อุ้ยอุ้ยตุ๊กตาร่วง เฮ้ยตกใจมาเลย มีบางสิ่งผิดปกติกับเธอ อะไรวะ ประตู ปิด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  เฮ้ยไฟดับ ไปพ้น คืออะไรอะ ปิดประตูปิดประตู เฮ้ยลูกบอลกิ้งตามมา เตียง บ้านเด็ก คืออะไร อันนี้คืออะไรแตกร้าว อย่าบอกว่า มีรูปบ้านรูปเตียงอ๋อ ที่ซ่อนขุมทรัพย์ใช่ไหมซ่อนสมบัติ โอเค เฮ้ยใช่จริงๆด้วย นั่นไงเฮ้ย ใครมาบูชาอะไรอะ เฮ้ย ดีซีรีอาร์มส่วนแขน โอเค เฮ้ยเราต้องดึงอย่างนี้เลยใช่ไหมเนี่ยเออเออโอ้โห โอ้ย โอ้ย เราต้องเอาส่วนนี้ไปใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เหมือนบูชายัญนะ เหมือนมาเซ่นไหว้อะโอ้โห หลอน หลอนมากเลยมีอะไรไหมเนี่ย เฮ้ยขาใครวะ เฮ้ยขาเด็ก เอ้า ใครมาเพ้นวอลเปเปอร์วะเนี่ย เฮ้ยโอ้โห โผล่มายังไงตกใจมันเลย ตายยังตายยัง นั่นไงว่าแล้วต้องมีไอ้ตัวนี้มา มีไหมเนี่ย มีไหม มีไหมอุ้ยโอ้โหล่วงมาแล้ว ไปไปไปวิ่ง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  ออกออก หนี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  รีบหนีรีบหนีรีบหนี เออโอเคปิดประตู มันจะมาอีกไหมเนี่ยมันจะมาอีกไหมเนี่ยฮะเฮ้ย มันจะมาอีกไหม เอ้ย บักบักบัก เปิดประตูไม่ได้โอเค มาไหมไม่มาแล้วนะ โอเค ไปไปไป กลับดีกว่า ส่วนแขน เหลือส่วนหัวใช่ไหม เอ้าโทรศัพท์มา รับโทรศัพท์ดีกว่า ฮัลโหล เจอไหม เจอแล้ว แน่ใจนะว่าทำเซรุ่มได้อะ ได้แน่นอน เอามาที่นี่เดี๋ยวฉันจะทำมันเอง ไปเจอกันที่เทเลอร์นะ ไปไปไปกลับ ป้า ไปข้างนี้ดีกว่า เร็วกว่า โอ้ย ป้าเป็นแมงมุม โอ้ย รีบกลับรีบกลับ เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ในห้องนี้มันมี อะไรให้เราต้องเก็บอีกไหม ประตูเดี๋ยวนะ มันจะมี ประตูอีกา หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยว ห้องนี้ นี่ไงประตูอีกาโอเคไปเอากุญแจอีกาดีกว่า เสียเวลา อือหือ โซอี้รอแป๊บนะ เดี๋ยวไปเอาของก่อน แป๊บหนึ่งโซอี้ เดี๋ยวก่อน นี่ โอเคมา ตอนนี้ เราจะไปเอาของ ที่ห้องประตูอีกานะครับ ห้องนี้ใช่ไหม โอเค ไขเลย เยี่ยม ในนี้มีอะไร โอ้โห grenade launcher โอเคเก็บมา กระสุนลูกซอง ลูกกระสุนอือหือของเต็มอีก ต้องคราฟ โอเค เก็บมา มีอะไรให้เก็บอีกเนี่ย ดินปืนเก็บไม่ได้ โอ้โห นี่ก็เก็บไม่ได้ โอ้โห ของเต็ม เดี๋ยวนะ ไม่เป็นไร ไหน ลองดูดิ ยัดได้ไหม เต็มได้ทีละลูก ไม่เป็นไร ไป กลับไปที่ เทรลเลอร์ก่อน รถตู้ โซอี้รอเราอยู่ เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บเอาของไปเก็บก่อนเอ๊ะเมื่อกี้เราก็จะเก็บ ที่ save ตรงนั้น ไม่เป็นไร เราเข้ามาใหม่ได้ เก็บไปเฮ้ยโทรศัพท์มา เก็บไว้อันไหนไม่ใช่เก็บไป เอาน้ำยาเก็บไปก่อน กระสุนลูกซอง รับโทรศัพท์สิโซอีโทรมาแน่เลย ฮัลโหล เออ ฉันอยู่ตรงนี้แล้วนะ แต่เธออยู่ไหนล่ะ จะช่วยมีเฮ้ยพวก ฉันว่ามันหมดเวลาของโซอีแล้วนะ แล้วก็มีอาเธอสองคนอยู่กับฉันที่นี่ เธอเข้ากันได้ดีนะ เธอทำทำอะไรพวกเธอปล่อยเธอไปนะอย่ามายุ่งเรื่องครอบครัวของฉันนะอีธานเข้าใจไหมอย่ามายุ่งอย่ามาจุนเข้าใจไหม เออ ถ้าอยากได้หัวนะมาเอาที่ฉัน ฉันพร้อมให้ตลอดเวลาเดี๋ยวฉันจะยื่นให้กับมือเลยแต่ว่า นายจะต้องเข้ามาเล่นเกมกับฉันก่อนฉันถึงจะให้นาย เข้าใจไหม เกมอะไรอ่ะโอ้โอ้อย่าเพิ่งหัวร้อนสิ เกมเนี้ยจะรอนายอยู่ตลอดเวลาไม่หายไปไหนหรอก อันดับแรก ไปเปิดตู้เย็นแล้วจะเห็น คำใบ้ ในตู้เย็น โอ้ มาร่วมสนุกกับฉันนะฉันรออยู่ ไปเปิดตู้เย็นดูเดี๋ยวนี้เข้าใจไหม อะไรอยู่ในตู้เย็น เก๊กฮวยเหรอ หรือว่า ระเบิด ปุ๊บโหหัว หัวใครเนี่ย ฉันกำลังรอเธออยู่นะไอ้เจ้าหมูน้อย อือหือหัว โอเค เซฟก่อน เดี๋ยวเก็บของ เอาเป็นว่า part นี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เรามาพบกันใหม่ part หน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง สิบหก GiG Channel ของผมด้วยนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ